สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องmountvolley วันนี้หลังจากที่นักตบลูกยางสาวไทยของเราสามารถส่งท้ายด้วยการชนะเกาหลีใต้มาได้ 3-0 เซตทำให้ได้คะแนนบวกเพิ่มไป 3 แต้มแบบเต็มๆเลยครับ คลิปนี้แอดมินจะพามาอัปเดตตารางคะแนนกันบ้างครับ ว่าหลังจากที่สาวไทยของเราสามารถเอาชนะเกาหลีใต้มาได้ 3-0 เซต ตอนนี้สาวไทยของเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ สาวไทยของเราในขณะนี้รั้งอันดับที่ 8 ครับ มีทั้งหมด 7 แต้ม ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับ 4 นัดที่ผ่านมาสรุปผลก็คือสาวไทยของเราชนะไป 2 แล้วก็พ่ายไป 2 ครับ ซึ่งเป็นการพ่ายที่ได้คะแนนมา 1 แต้ม 1 นัด ก็คือตอนที่พบกับอิตาลี เพราะว่าต้องเล่นกัน 5 เซตทำให้ทีมไทยของเราคว้า 1 แต้มมาได้ ถือว่าสาวไทยของเราทำกันเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ฟอร์มการเล่นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ในการเปิดสนาม VNL 2023 เชื่อว่าหลังจากนี้สาวไทยของเราจะนำข้อบกพร่องไปพัฒนาต่อเพื่อความปังในสนามที่ 2 ต่อไปอย่างแน่นอนครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราทุกคนครับ